สวัสดีค่ะ อิสานบ้านสาวเฉิ่มค่ะพี่น้อง
เบาดำครับ
มื้อนี้จะพาพี่น้องมากินข้าวเช้านำกันค่ะ สิเบิ่งดู
อย่างเงี้ย
ส้มปลา ส้มปลาสาวเฉิ่มเฮ็ดไว้บ่แม่นห้าหกเดือนแล้ววันนี้พี่น้อง กินบ่หมดจักเทื่อค่ะมื้อนี้ก็เลยคิดอยากสิมาห่อส้มปลาแซ่บๆเนาะเฮาจะปิ้งเด้อค่ะเฮาบ่ได้กินดิบเด้อพี่น้องนะ ปาดใบตองกัน
ส้มปลาแดก
ส้มปลาร้าส้มปลาตอน ส้มปลาหนัว
เสียบเป็นแบบใส่หัวลงไป
อืมใส่เครื่องเข้าไปหลายๆเฮาก็แซ่บเองเนาะพี่น้องเนาะนี่ใบตองเฮาก็ห่อง่ายๆแบบนี้เลยค่ะ ปึ๊บ หมกหมดแล้วเนาะมื้อนี้
หลบเลย
ดูพี่น้องจะแซ่บจะแซ่บเด้อค่ะ ว่ามันย่องเจ้าของเด้เฮ็ดแบบว่าสูตรบ่คือผู้ใด เฮ็ดออกมาแล้วในหูดำบอกว่า สุดยอดเลย
ถ้ากูมีไปเฮ็ดอีกดิ
เออแล้วก็บ่ผู้ใดเฮ็ดอีก กลายเป็นปลาหยังก็ ปลาส้มแบบปลาแดก อืมผู้ใดได้กินแล้วจะติดใจ ใครได้กินแล้วจะติดใจเฮ็ดเองเด้อค่ะเฮ็ดเองคั่วเองตั้งแต่เขาไปสู่ป่านาแรงวังกุน เนาะ เนี่ยเฮาก็ใส่เครื่องมันเนี่ยค่ะเอานี่ออกไปแล้วก็ใส่เครื่อง
เครื่องมีอย่างนี้เถอะ
ของแซ่บก็ย่ายขาดค่ะ โรยเป็นน้ำนี่ นี่เหนียวแซ่บพี่น้อง เพราะว่าตอนเฮามาเขาไม่ได้ใส่หลายนะคะ เพิ่มน้ำตาลไปอีกหน่อยนึง เนี่ยโอ้ย ซอยหอมลงไปค่ะ สิบางสินากระแล้วแต่เฮามักเด้อพี่น้องนะ โปะไปเลย เฮาสิตุ่มได้บ่แค่นั้นล่ะ หอมแดงนี่แซ่บเวลาหมกมาและหอมไปน้ำกัน เมื่อนี้บ้านเงียบเนี่ยบ่พ่อกับแม่บ่อยู่เพิ่นไปงานดำ งานขาวดำ คิดฮอดเห็ดนี่เนาะพี่น้องเนาะ
บ่มี
ฝนนานๆตกนี่ พุ่นนะอย่าไปเก็บเห็ดสังคมอย่าไปเก็บเห็ดนาแล้วนาแลพุ่นนะ ใส่หมดเลยนะค่ะซอยหอมก้อนนี่
ใส่ลงไปอีกนี่เด้
กระเทียมได้ปะเนี่ยค่ะ
โอ้เครื่องเนาะ
ว่างันหอม บันนี้กระเทียมปะเนี่ยค่ะพุ่นนะมึงหอมเนี่ย อืมสิบ่เสียบได้จังไดพี่น้องว่า ปลามันสุกง่ายอยู่ก็เลยอยากหั่นบางๆเนี่ย ปลาส้มนี่ถือความมันบ่เดียวมันก็สุกละ อืม แล้วก็มีพริกอีกพุ่นเด้ค่ะ สิตุ่มได้บ้างนะเนี่ยนะ ทุบเป๊ะๆใส่รสก็ดีที่
เดี๋ยวฟ้านี่เบิดครับ
พริกเด้อปะเนี่ยเด้อของแซ่บนี่
ที่เครื่องนี้นะ
เครื่องเต็มแล้วส่วนผักไม่ได้ใส่ผักอย่างเด้อค่ะ เราใส่แค่นี้พอ นอกเหนือจากอันอยากกินกับก็ค่อยกินค่ะ ในหูดำเราสิย่านพริก ตุ่มกันมาเนี่ย พี่น้องมึงดูพุ่น มันก็ต้องได้ห่อหลายสันแน่แล้วค่ะเพราะว่าอย่างเตี้ย อันนี้ก็
น้ำนวดสิออกหลายบ่
บ่อีกอย่างล่ะพอดีเพิ่นสุกใบตองกับสิไหม้พอดีนะ
อืมปิ้งสมไง
อืมปิ้งสมห่อใหญ่ ตัวที่ตุ่มได้ตุ่มไปโหลดตุ่มส่งได้ก็ได้ค่ะ อืม ปึ๊บ ข้างขึ้นเล็กนี่อึ๊บ อ้าวมา
ช่วยกันครับไปพี่น้องข้างครับ
อ่าปิ้งไว้เลยได้ปะเนี่ยค่ะพี่น้องนี่ หาแนวมา หนีไปนี่ไว้กัน
ไทยมึงดูเหรอ
ปิ้งไฟอ่อนๆหอมๆไว้เนาะค่ะบ่พริกเด้อพี่น้อง กูนะ โอ้ เอ้ยเอ้ยฟดละ สุกแล้วล่ะไปไปแก้รถเนี่ยเถอะกูนะพี่น้องเบิ้ง
ไป
โอ้ยหอมนี่ อ๋อหอมนี่ หอมบึบจังสิเลยนั่นนี่นะ พูดน่ะดูพี่น้อง
เอ๊
พี่น้องเบิ้ง อืม โอ้
หอมลั่นทุ่งครับ
เบิ้งค่ะ เราจะกินแบบนี้เลยเด้อค่ะอย่าเพิ่งเอาใบตองออกพี่น้องเพราะว่า ยามเขาอุ่นเขาจะได้ อุ่นแบบนี้เลยเนาะค่ะ
หอย ไปครับ
มา
สอนพี่น้องครับ
ดูพี่น้องโอ้ มามาคุยน้ำสาวเสื่อมเนี่ยค่ะได้หมกหน่อไม้เฮาอีกเนาะค่ะพี่น้อง หมกหน่อไม้แล้วก็มีหมกอันนี้ก็หมกหมกส้มปลาเนาะ เสียบๆค่ะมา มาเด้อค่ะมากินข้าวน้ำกันเด้อพี่น้องได้หมกหน่อไม้กับหมกอืม มามามาจับน้ำสาวเสื่อมเนี่ยเนี่ย อืม อืม
ใช่ไหม
เริ่มหาม
อืมออกจากพลมมาได้ครับ นี่ครับ
อืมขึ้นเป็นนาไปไหม
ตัวอย่างก็
อืม อืมแล้วเราจะนาตัวนั้น
อืม อืม
เบิ้งเนื้อแบบละลายเลยเด้พี่น้อง แซ่บแห้ง ได้บักแตงสดแล้วมากัดเนาะ
อืม
ไม่ได้ซื้อมาแล้ว หรือจะกินกับบักเขือก็ได้พี่น้อง นี่หมกน้ำไหม้ข้าว หมกน้ำไหม้สูตรอวดด้วย อืม เมื่อไหร่เราจะคิดฮอดปลาแดกสันนิษฐ์นะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ปิ้งปลาแดกกันแล้วไปเลย
อืม งั้นปิ้งปลาแดกนะบัมแล้วอย่าลืมใส่บักเล่นน้ำ
อืม
อืม
ไม่เอาเอามึง อืม
ใส่บักเล่นหลายๆ
ปลาแดกบักคอวะเนี่ย
ฉันจะไปหาเรือปลาบูใหญ่นะมาปิ้ง เนื้อแดงที่เครื่องอยู่ อืม แซ่บ
อืมอายออกคนคนแล้ว
อืม
เอาพริกเลย
อืม ใส่หลายไปเลยบ่ยานแล้วค่ะเครื่องแซ่บ ว่าก็ว่า สมมันนี่เฮ็ดก้อนเดือนตุลาอีก เนาะ
อืม
แม่นบ้าที่เพิ่นมากินงานวันเกิดนะแล้วฉันเปิดให้เพิ่นซิมน่ะ แม่น
ไม่บาง
อืม เฮ็ดก้อนอันเดือนตุลาพี่น้องสมเนี่ยมึงดู จักเดือนละพี่น้องว่า
บ่แม่น เขาให้ปีใหม่ เขาไปสูบพันเงินเกี่ยวเขานะปะนะปีน่ะมันปีใหม่มันกินน่ะ
ปีใหม่มาปั๊มมากินน้ำอยู่บ่
มาเนาะ
อืม แสดงว่าปีใหม่
เขาให้พฤศจิกานะ
เอาให้อืม
พฤศจิกานั้นหวาน
สูตรแบบ
อืม เฮ็ดแบบก็กับบ่ได้ครับเลย
ได้
ไม่ได้บ่
อืม
อืม
<coughs> ก็จะต้มปลาตะเพียน เอาไปปิ้ง ส้มปลาตะเพียนเอาไว้ปิ้ง เพิ่นแซ่แค่คืนเดียว แซ่เกลือไว้ มาเกลือไว้ วันนี้เจ้าเสริมแซ่ไว้แล้วเจ้าเสริมลืมมันเนี่ยค่ะ ประมาณเจ็ดแปดมื้อ แล้วก็เอามาคั่นส้มมันนะฮะ กลายออกมาเป็นส้มปลาแดกพี่น้องแซ่บคัก
เบิดได้ดิบัดนี้
ว่ามันปลาแดกนี่เป็นส้มได้พี่น้องแต่ว่ามันแบบ
สมมัก
อืม ว่ามันเหม็นอืม บอกบ่ถึกเนาะ
บอกว่าเห็น
รู้สึก
เป็นผมก็แม่งเป็นประหยัดก็แม่งครับ
โฆษณาถูกเทื่อเวลากิน และฉันว่าผู้ใดได้ซิมน้ำเฮาเนี่ยเพิ่นก็ต้องติดใจคือเฮากินนี่แหละเนาะเธอว่าบ่ คันแม่นเพิ่นได้มาซิมตอนมกแล้วนี่นะ ขนาดพ่อกับแม่
ครับ
ตอนเป็นสมอยู่ในกระปุก เพิ่นแน่จะว่าเพิ่นบ่อยาก พอเอาหมกออกมากินใบตองเบิ่งหอมๆ เนื้อปลาก็ยุ่ยๆไปนะ อืมบอกพี่น้องอืม มีแต่สิว่า เฮ็ดอีกในเด้อรอบหน้าพุ่นล่ะเนาะ อืม เทนาได้ปลานิลมาแต่ตอนนี้นะ
สูตรได้สูตรนี้มา
อืม
แซ่บอยู่อ่ะ
อืม เอาหมักเกลือไว้ปลาแดกนี่นะ หมักเกลือไว้จากสิบมื้อ แล้วเอามาล้างน้ำ
เอามาคั่นมามันไม่ได้คั่นเหมือนเสียไป
อืม
อืมอ่า
แซ่ใส่น้ำขมวก แซ่ใส่น้ำขมวกเลย น้ำขม่าขาวห้อง คืนหนึ่ง แล้วค่อยมาคั่น จากโตบุเขาปิ้งไปมึง หกบ้าง มันเป็นสมมาละบ่รู้
เขามีอยู่นอกมีปะ
หืม
เขาเห็นหลายเติบไปดิ อืมโมงเย็นเดียว
ป่าเสาสามตัวแล้วล่ะเฮ็ดมาพี่ลองว่ากินมาได้จากสุดละ
เขาบ่ปิ้งหลายปิ้งเท่าหน่อย
อืม
ย่านเบิด เรามีเบิดแล้ว อืม เย็นเดียว
ส้มปลาขาวกะ
ไปละ
อืม
ลองเจอกันเลย
อืม
รับหรอก เนื้อได้เนื้อเนาะ
ส้มปลาขาวขั้นไว้กะ ให้แม่ย่ากับแม่ป้าเหมือพูดละก้อนมันได้สี่ ได้หกก้อน เป็นคนที่ ขยันเฮ็ดมันเพียร ก็เลยเห็นแนวพวกนี้เป็นมันพี่น้อง จากแต่ก่อนเสริมเฮ็ดตั้งงาน ไม่ได้ว่าสิมาเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ อันนั้นเด้เพราะว่าเฮ็ดตั้งงานหนาเดียว วันหยุดก็บ่ค่อยมี เพราะว่าเราเสริมบ่ขาดงาน เพราะดีๆนี่เปิดเกือบเต็มเกือบเต็มเกือบเต็มตลอดคันว่ามีจิตจะ
พี่บอกว่าฉันหยุดงานเนี่ยก็ได้เด้บ่
อืม หัวหน้าจนบอกว่าเธอก็หยุดงานบ้าง ไม่ค่อยได้หยุดงานเดี๋ยว โอทีนี่เต็มอัด เพราะว่า บริษัทเติมให้เบิกบ้าน ให้ดูกระบุกเบิกเบิกเบิก ผู้ใดมักหวานก็ใส่น้ำตาลอีกเนี่ย มองแล้วมันแซ่บ อืม รอบหน้าก็ซื้อมาอย่างก็ ซื้อหมูมาใส่หลายๆ
หมูสามชั้นนะ
อืมซื้อหมูตำซันมาซอยน้ำแน่แล้วก็ซื้อหมูบดอ่ะ หมูบดเนื้อติดมันน่ะเห็นบ้าง
เขาเห็นมันกิน
ยังไม่ขายนะ
เขาเห็นมันกินนะ ถังขยะ อืมจนเกลี้ยงแล้วปุ้ยอ่ะ
อืม ได้เลย
ต้องไม่ใช่นะเขาเบื่อเสียอะไร หนึ่งไม่ไม่เหนียวตึงๆไปแล้ว
อืม มกเอาใหม่เธอน่ะจะใช้เครื่องข้าวเบื่ออย่างเสียหลายๆเสริมมัก มันอ้วนรั่วมันคือหมกดีเนาะค่ะ อะไรเด้อค่ะสำหรับคลิปนี้ก็สิฝากไว้ซ้ำนี้เนาะพี่น้องฝากพี่น้องเป็นกำลังใจสาวเฉิ่มและกันในหูดำหน่อยเด้อค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ เฉิ่มฮักพี่น้องเด้อค่ะ